สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาในแนวทาง ลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสำหรับงวดก่อนนะคะ แอดมินก็ให้หลุดนะคะให้เด่น 6 นะคะ ที่นายได้เข้ามา 9 นะคะโห ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะมากลับหัวเนาะพี่น้อง ใครอยากเข้าบ้านนะคะเป็นบ้านฟรี เป็นบ้านของแอดมินเองนะคะเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 7 8 2 6 1 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 5 นะคะ จับลูดไปที่ 5 นะคะ ก็จะมี 50 51 52 53 54 55 56 57 58 แล้วก็ 59 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 57 54 59 52 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 51 นะคะ เห็นไหมพี่น้อง จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า